บาอาจารย์ผู้บวชก่อนนิมนต์นั่งเป็นแถว มันเต็มหมดเนาะ อ้าว คณะแม่ชี ตั้งจิตตั้งใจสมาทานเองเลยเด้อ ติสรณะคะมะนัง นิฏฐิตัง สมาทานเองเด้อ อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิอุโปสถวเสนะสาธุกังกัตวา อัปปมาเทนะรกิตภานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสิลังวิโสทะเย เอวังโหตุ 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 ความปรารถนาที่ตั้งไว้แล้วอย่างนี้จงสำเร็จ จงสำเร็จ จงสำเร็จโดยเร็วพลันเทอญ ขอโอกาส ก่อนที่เราจะ ฟังพระปาติโมกข์ ซึ่งเป็นภาษาต่างประเทศ คือมคธภาษา เพราะฉะนั้น ผู้ไม่ได้เรียนบาลี หรือเรียนบางทีมันก็แปลไม่ทัน หลวงตาจึงขอปรารภสั้นๆ เพื่อทำความเข้าใจ คือการฟังพระปาติโมกข์นั้น มันเป็นบทท่องจำ เรียกว่าบทท่องจำ แล้วค่อยแปลภายหลัง อย่างภิกขุปาติโมกข์ ท่องจนชำนาญ จน แม่นยำ แล้วก็ขึ้นแสดงพระปาติโมกข์เป็นภาษามคธ คือภาษาประเทศอินเดีย เพราะ หลักธรรมคำสั่งและคำสอนนั้น อาศัยภาษามคธเป็นหลัก แล้วค่อยแปลเป็นภาษาต่างๆ อย่างภาษาอังกฤษ ภาษาลาว ภาษาไทย เป็นต้น แต่ต้อง ดูในหลัก คือมคธภาษา นี่เพราะฉะนั้นหลวงตา จึงขอทำความเข้าใจว่า เรา ฟังพระสงฆ์แสดงพระปาติโมกข์ อันนี้ถือว่าเป็นธรรมเนียม เป็นข้อปฏิบัติสืบทอดกันมา ตั้งแต่เป็นประเทศไทยมาจนบัดนี้ ก็สวดกันอย่างนี้ แต่ถามว่าเข้าใจไหม เราก็ไม่เข้าใจ แล้วได้ประโยชน์อะไร จากการฟังบ้างเดี๋ยวจะมีปัญหาถามต่อ ความจริงเราฟังอะไรก็ตาม ถ้าหากว่าเรารู้หลัก เจริญภาวนา เราก็จะได้อารมณ์พระกรรมฐาน เสียงทุกอย่าง จะเป็นเสียงเพลงเสียงหมอลำจะเป็นเสียงอะไรต่างๆก็ตามเป็นอารมณ์ของพระกรรมฐานหมด เพราะฉะนั้นการฟังพระปาติโมกข์ เป็นภาษาต่างประเทศก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรา ตั้งจิตตั้งใจฟัง แม้ฟังไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจ เพราะว่าปัญญาเนี่ยมันมีหลายระดับ หลายระดับ สุตตมยปัญญา ปัญญาเกิดขึ้นจากการฟัง อย่างฟังหลวงตาพูดเป็นภาษาไทย เราท่านทั้งหลายก็เข้าใจดี อันนี้เรียกว่าเมื่อเข้าใจเพราะการฟังอย่างนี้เรียกว่า สุตตมยปัญญา หรือครูอาจารย์สอนนักเรียน หรือมีผู้ใดใครผู้หนึ่งมาพูดอันนั้นอันนี้ให้เราฟัง เราเข้าใจอันนั้นเรียกว่าสุตตมยปัญญาทั้งหมด ประการที่สองจินตมยปัญญา เมื่อเราได้ยินแล้ว เราเอามาพิจารณา ทบทวน พิจารณากลับไปกลับมากลับไปกลับมา แล้วเกิดความรู้ความเข้าใจ เกิดความรู้ความเข้าใจในเรื่องนั้นๆ สมมติ พระพุทธเจ้าตรัสไว้สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารทั้งหลายทั้งปวงมันไม่เที่ยง สมมติว่าเราได้ยิน เราก็ เอ๊ะมันไม่เที่ยงอย่างไรเนาะ เราก็เอามาพิจารณา วิเคราะห์วิจัย อย่างเราดูอะไรก็ตามดูคนก็มีแต่คนแก่ไปตามลำดับ แรกๆก็เกิดอยู่ในครรภ์แม่ พอแม่คลอดออกมาก็เป็นเด็ก จากเด็กก็เป็นหนุ่มเป็นสาว จากหนุ่มสาวก็เป็นคนวัยกลาง จากคนวัยกลาง ก็เป็นคนวัยแก่ และในที่สุดก็ตาย เมื่อเราพิจารณาอย่างนี้ โอ้จริงวะ ถนนหนทาง ทำแล้วใหม่ๆมันก็ดี พอใช้ไปใช้มามันก็ พูดสรุปลงสั้นๆว่า มันไม่ราบเรียบ มันขรุขระ ก็แสดงว่ามันไม่แน่นอน บ้านเรือนก็เหมือนกัน สรุปลงสั้นๆว่าเหมือนกันทั้งโลก เมื่อเราพิจารณาอย่างนี้เข้าใจอย่างนี้อันนี้เรียกว่า จินตมยปัญญา ปัญญาเกิดขึ้นจากการพิจารณา ประการสุดท้ายทีนี้ ปาฏิโมกข์อย่างนี้ ถ้าถามว่าได้อะไร ถ้าผู้ไม่เข้าใจในการฟัง ก็อาจจะบอกว่า ไม่เข้าใจอะไรเลย เสียประโยชน์เสียเวลา ฟังแล้วไม่ได้อะไรอาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้ แต่พระพุทธ ไปภาวนามยปัญญา การภาวนา ปฏิ รณโต ยังบุพกิจจังกตปะ ต้น ท่านสวด ทุกนามทุกท่านทุกคน เมื่อได้ อะไรได้ยินตาได้ยินหรือปากได้ยินหรือไม่ใช่ หูมันได้ยิน หูได้ยินเสียง เห็นไหม หูอันหนึ่งได้ยินอันหนึ่งเสียงอันหนึ่ง ถ้าเราจะแยกให้มันชัดนะ หูได้ยินเสียง หูนี่อันหนึ่ง ได้ยินอันหนึ่งเสียงอันหนึ่ง ทำไมจึงแยกออกอย่างนี้ เพราะว่าคนตายมีหูไหม เราก็จะรู้ว่ามันมีหูอยู่แต่มันไม่ได้ยินเห็นไหม หูหนวกอย่างนี้ ยังไม่ตายเลย หนวกจริงๆ ใครพูดอะไรก็ไม่ได้ยิน ตะโกนใส่ก็ไม่ได้ยิน เห็นไหม เพราะฉะนั้นหูมันไม่ใช่ หูไม่ใช่ว่ามันได้ยินนะ คนละอันแยกออก เสียงไม่ใช่หู หูไม่ใช่เสียง ได้ยินไม่ใช่เสียงไม่ใช่หู กำหนดภาวนา เวลาท่านสวดปาฏิโมกข์เราก็ยกจิตมาที่หูของเราก็ได้ยินโนได้ยินโน ได้ยินโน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  เอาสติมากำหนดไว้ที่หูของเรา ภาวนาได้ยินโนได้ยินโนอุโปสถะ เกิดดับสี่ครั้งแล้ว อุก็เกิดดับโปก็เกิดดับสะก็เกิดดับ ทะก็เกิดดับ มันจะเกิดดับเกิดดับจนกว่าท่านจะ สวดจบ ถ้าผู้ใดสำเนียกรู้อย่างนี้ และเข้าใจจริงๆว่า เสียง คนสวด มันก็อยู่ หูได้ยิน เสียง แยกออกอย่างนี้ ภาวนาได้ยินสำเนียกรู้ไปตามลำ เห็นชัดด้วยปัญญาอย่างนี้ท่านเรียกว่าภาวนามยปัญญา ปัญญาเกิดขึ้นจากการเจริญภาวนานั้น ไม่ใช่ได้ยิน ไม่ใช่ว่าได้ยิน นะ เราจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดดับ กำหนดอย่างนี้ นี่เพราะฉะนั้นเวลาฟัง เจริญพุทธมนต์ก็ตามสวดมาติกา หรือได้ยินเสียงเพลงเสียงหมอลำก็ตามเป็นต้นแล้วก็ ถ้าผู้ใดเห็น ว่าเสียงที่ เองดับเองเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองตามธรรมชาติของมัน เกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่ เห็นชัดด้วยปัญญาอย่างนี้ใจก็สบายไม่วุ่นวาย เห็นไหมไม่วุ่นวายอะไรเลย นี่เพราะฉะนั้นเด้อเวลาฟังแล้วตั้งใจฟังจริงๆ ฟังจน เรามันสงบเป็นสมาธิ ขณิกสมาธินี่เกิด เวลา ไม่เผลอ มันอยู่กับหูนี่ หูนี่อันนี้คือขณิก อุปจารสมาธิบางทีมันดิ่งลงดิ่งลงดิ่งลงจนจวนจะดับก็คลายออก จะดับก็ เรียกอุปจารสมาธิ ถ้าอัปปนาสมาธิ เวลาเราได้ยินหนอได้ยินหนอมันจะดิ่งลงดิ่งลงแวบ และไม่ถอยออกมา อาจจะ เป็นนาที20 นาทีหรือ3 ชั่วโมง2 ชั่วโมง ก็ได้ อันนั้นเรียก ว่าสมาธิ เห็นไหม ใน นั้นกายสงบวาจาสงบนั้นคือศีล ตั้งสติไว้ที่หูไม่เผลอนั้นคือขณิกสมาธิ เห็นไหมสำเนียกรู้ว่ามันเกิดดับเกิดดับอย่างไรนั้นคือตัวปัญญา ถ้าผู้ใดเข้าใจอย่างนี้ แล้วปฏิบัติดังที่หลวงตาพูดมา มันจะเข้าใจ ทุกอย่างเป็นของมันอย่างนั้น คือเกิด เกิดดับเกิดดับเป็น นี่เพราะฉะนั้นหลวงตาปรารภมาก็เห็นสมควรแก่โอกาส